ธนาคารโลกประเมินว่ามาเลเซียอาจจะก้าวขึ้นเป็นประเทศรายได้สูงได้ภายในปี สองพันยี่สิบแปด เมื่อมาดูขนาดของเศรษฐกิจมาเลเซียในปัจจุบันก็จะพบว่ามีขนาดใหญ่กว่าช่วงก่อนโควิด สิบเก้า เรียบร้อยแล้วประมาณ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือว่าก้าวหน้ากว่าประเทศอื่นในอาเซียนมากทีเดียวถ้าไม่นับรวมสิงคโปร์ ข้อมูลจากธนาคารโลกก็ระบุนะคะว่าในปี สองพันยี่สิบสาม มาเลเซียมี จี เอ็น ไอ ต่อหัวอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย ดอลลาร์สหรัฐ หรือคิดเป็นประมาณ สามแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาท ขณะที่ประเทศไทยอยู่ที่ เจ็ดพันหนึ่งร้อยแปดสิบ ดอลลาร์สหรัฐ หรือคิดเป็น สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท หากมองจากภาพในปัจจุบันการเดินทางถึงเป้าหมายดังกล่าวของมาเลเซียอาจจะเกิดขึ้นได้ภายในไม่กี่ปีนับจากนี้ กระทรวงเศรษฐกิจของมาเลเซียระบุชัดเจนถึงอุตสาหกรรมหลักที่จะเป็นเป้าหมายการเติบโตของประเทศ ไม่ว่าจะเป็นอุตสาหกรรมไฮเทคและการเปลี่ยนผ่านสู่ดิจิทัลในอุตสาหกรรมต่างๆ ทั้งไฟฟ้า อิเล็กทรอนิกส์ อากาศยาน เกษตรกรรมอัจฉริยะ ชีวมวล นอกจากนี้ก็ต้องการปฏิรูปโครงสร้างเศรษฐกิจด้วยจะได้ขึ้นไปอยู่ส่วนที่สูงขึ้นของ value chain ขณะเดียวกันนะคะก็จะเน้นพัฒนาเศรษฐกิจในส่วนของภาคบริการและเพิ่มพลังให้กับผู้ประกอบการ รัฐบาลมาเลเซียยังบอกด้วยนะคะว่าจำเป็นต้องปรับเปลี่ยนโมเดลเศรษฐกิจของประเทศไปตามสถานการณ์ในปัจจุบัน แล้วก็ควรจะเน้นการปฏิรูปโครงสร้างเศรษฐกิจเพื่อจะได้ก้าวไปอยู่ส่วนบนๆของ value chain ได้ และยิ่งต้องทำให้การเติบโตของทุกภาคส่วนแข็งแกร่งมากขึ้นอีกด้วย ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดติดตาม Wealth Me Up กันไว้ด้วยนะคะ